ท่านผู้ชมฮะเรื่องของน้ำท่วมนอกเหนือจากภาคใต้ณขณะนี้แล้วนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่หนักเนี่ยก็คือที่นะฮะอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะมีผนังแตกแล้วน้ำเนี่ยก็เข้าท่วมอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงด้วยนะครับและเป็นการช่วยเหลือเนี่ยนะฮะหลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโมหรือพระสิ้นคิดนะฮะประธานพุทธอุทยานที่พักสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะฮะท่านก็มอบหมายให้ทีมกู้ภัยอโศกจุดพลทองมูลนิธิหลวงตาสินทรัพย์เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนเลยก็แจกจ่ายข้าวกล่องน้ำดื่มที่ชุมชนวัดปราสาทที่อินบุรีนะฮะท่านยังสนับสนุนงบประมาณวันละ 30,000 บาทนะครับให้ทีมกู้ภัยสามารถแจกจ่ายอาหารน้ำดื่มเครื่องยังชีพต่อเนื่องได้ทุกวันจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมฮะผมขออนุญาตนะฮะ
อืม ค่ะ
รายการ The People Show เนี่ยขอเป็นสะพานบุญ เผื่อท่านอยากจะร่วมช่วยเหลือประชาชนนะครับท่านผู้ชมฮะก็สามารถโทรศัพท์ติดต่อสอบถามได้เลยนะฮะ 0926946456
ค่ะ
0926946456 นะครับ
ค่ะ